ปกติผู้ใหญ่พาทำวันพระนี่เรามอาวันเสาร์ผู้ใหญ่ก็เลยไม่มีเราก็พึ่งตนเองยังเสียงทางผู้ชายนี่แะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ไม่สนใจเท่าไหร่มั่งทำแปลว่ายังไงล่ะเพื่อจะรักษาไว้ไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะเวลาวันนี้ขอบุญกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยนั่นให้พวกข้าพระเจ้าได้รู้แก้งเห็นจริงซึ่งศีลธรรมเลยให้รู้แก้งศีลธรรมนะไม่ใช่เพราะได้จตุป,ปัจจัยไปค่าเทอมเฉยเฉยนะให้มีความลึกซึ่งในศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่เราปฏิบัติมาหลายศีลแล้วมันเป็นยังไง ถึงเรามารักษาตามประเพณีถ้าสติของเราละเอียดเข้ไปละเอียดเข้าไปสมาธิแน่นหนามั่นคงมีปัญญาเกิดขึ้นนั่นรู้ความเป็นจริงของโลกรู้ความเป็นจริงของธาตุของสังขารร่างกายว่าเกิดแล้วแก่เก็บตายนั่นจริงอยู่ในหัวใจไม่ใช่พูดจะปากเฉยให้มันกริงอยู่ในหัวใจรู้แจ้งเห็นกริง นั่นเห็นไหมพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รู้ว่าโลกนี่โลกกวิทูรู้แก่นสว่างของโลกโลกก้อนของเราก้อนน้อยนี่แหละไม่ใช่โลกถึงเป็นอยู่อาศัยนี่อันตน้นบริเวณออกไปกว้างเฉยแตายนมาให้มันเล็กนิดเดียวก็คือตัวของเรานั่นความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะเกิดแ,แก่เจ็บตายความตายของเรามันเที่ยงแล้วนั่น ทั้งวันทั้งวันทำอะไรนั่งสมาธิเหนื่อยเราก็มาพิจณาสิความตายของเรามันเที่ยงแล้วเกิดแล้วแกเก็บตายเอาอะไรไปด้วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายตายให้เห็นทุกวันทุกวันเอาอะไรไปด้วยนั่นด่าลงไปด่ากิเลสไม่ใช่เรามาทำเพื่อผลประโยชน์เรามาทำอยากให้ดูดดื่มในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมมาด้วยความทุกข์ยากลําบากตากตามมาสอนคนเราเป็นคนหรือเปล่าทําไมไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เพราะความปุ้นวายคอบงําจิตใจเพราะความนรกครอบงําจิตใจเพราะใจของคนมันคุกคีอยู่กับเมืองนรกอยู่ไหนเมืองนรกร่ลำรวยสวยงามเอาคิดให้ดูว่าร่ลำรวยสวยงามเป็นมรรคหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าเป็นทําไมไปคุกคีทําไมชอบแท้มารดโลกอะไม่อยากไปสวรรค์หรือนั่นเห็นไหมละ่ะถ้าถึงสวรรค์เด็กไม่นานกว่าถึงปณิพาันแล้วนั่นขอให้ดูเห็นรู้นั่นถ้าไม่ดูไม่เห็นไม่รู้เห็นใจเห็นบุญเห็นสวรรค์นั่นภาธรรมทุกข้าทุกข้าว ทุกยกันก็ทําอีกแต่วยในเทศกาลเข้าพรรษานหะ่น<ม>ไหมไปตรวจพระพุทธมนต์เสร็จล้วก็นั่งแน่นหนักภาคปฏิบัติบูบบบชาเห็นไหมถ้าคนมีความเชื่อความร่วมใส่เระเบือในการเกิดแก่เก็บตายมีปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ตัวของเราก็มีปัญหาถ้ามีสองคนสามีภรรยาก็มีปัญหามีลกูกเพิ่มเข้าไปอีกก็มีปัญหา เราอยู่ในโลกอันมีปัญหานั่นพระพุทธเจ้าจึงหาวิธีมาสอนคนให้หนีจากปัญหาหรือไม่เชื่อพระพุทธเจ้าหรือทำจริงเห็นจริงเห็นไหมมีพระเจ้าพระสงฆ์อยู่เพื่ออะไรถ้าไม่อยู่เพื่อแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ตัณหาอย่าให้มีตัณหานั่น มันมีอยู่อย่าให้มันครอบงำหาวิธีให้มันขาดไปจากจิตสันดานทำยังไงเข้าธรามทิดูนั่นนี่เราได้ดูกี่นาทีละ่ะมาถึงถินนะ่ะนั่น <c oughs> ประวัติพระแม่กุบาอาจารย์ในเทศการเข้าภาษาปิดประตูวัดพระเจ้าพระสงฆ์ทุกโลกยึดโทรศัพท์หมด นั่นรักษาประเพณีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้าเอาไวา้ไม่งั้นก็คุกคีอยู่กับนั่นแหละเรื่องโลกิยะมีอะไรอยู่ในที่นั่นดีมีแต่โลกิยะดูสิลูกหลานห้ามได้หรือเปล่าล่ะต้องเช็งงวดกวดขันกันนะเรื่องโลกิยะเรื่องมรรกจะเอามาคุกคีนั่นลละฟืนไฟ เาไปเตรียมใส่หมอลล้อระลอุ่นเครื่องหม้อรลกไว้ก็ここคือนั่นมันมีอะไรต่ออะไรอยู่นั่นแหะโดยเฉพาะกำลังเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แหละมันวักไฟไปทางที่โลกิยะมากถ้าผู้มีปัญญาจึงจะน้อมมาเป็นธรรมะว่าโอ้ยมันเป็นตาหน้าเบื่อหน่ายแท้ในโลกอันนี้ันดูเพื่อเบื่อหน่ายไม่ใช่ว่าดูเพื่อติด มันดีดูเพื่อติดก็มีดูเพื่อเบวรนายก็มีโดยเฉพาะพผลลู้ฝึกขนอบรมเพื่อจะพ้นจากเกิดพ้นจากทุกพ้นจากทุกก็คือพ้นจากการเกิดนั่นมีอย่างเราทำแป๊บเดียวค้นไหมล่ะถ้าสติดีนะไม่ใช่ทำท่านั่งเฉยๆแล้วใจไปค้นควย้ยหาที่ไหนล่ะ ไปตําที่ไหนบ้างมันอยู่ในลมหรือเปล่าในอนาปานุสติหรือเปล่าถามตนเองเห็นลมชัดๆหรือเปล่าบอกให้ตั้งสติดีๆอย่าไปห่วงเรื่องอื่นห่วงดูลมกําหนดดูนั่นเวลาหยุดออกมาแล้วมันสบายใจยใจิตใจสดชื่นชุก นั่นแหละคำของพระุทธเจ้าจาึงได้บอกว่าฉุกอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนจุดใหญ่อยากให้มาถือศีลจุดนี้อยากให้รู้แนวทางของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสายตรงพระปาสายตรงไม่ได้สูตรได้เรียนเยอะไม่ให้ท่องบทเรียนเขียนอ่านเยอะไม่ท่องลมหายใจเข้าออกเยอะๆเาว่าปฏิบัตเิเยอะๆนั่น ถึงให้ปฏิบัติเยอะๆก็ไม่อยากจะทำอยู่เห็นว่าเป็นยังไงล่หรอญาติโยมบางคนว่าจะให้ฉันช่วงระยะสิบเอ็ดโมงนอนช่วงเช้าลูกหลานตัวเล็กๆฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ยิ่งดีพระเจ้าประสงค์อยู่กี่วันอดอาหารไม่เห็นตายหรอ มีแต่กิเลสแต่ตายอะน่นถ้ามันฉันไม่ได้ก็ไม่ฉันด่เดี๋ยวทาไปก็เลอะเทอะไปหมดแหละเวลานนนเวลานี้ยุ่งต่อไปอีกเดี๋ยวเมื่อไรจะถึงสิบเอ็ดโมงเมื่อไรจะถึงสิบเอ็ดโมงใจไปจดจ่อต่เรื่องปากเรื่องท้องถ้าฉันเสร็จแล้วก็แล้วไปเลยมันไม่อยากฉันก็ไม่ต้องฉันตามใจมาเท่าไหร่แล้วเกา็มาอยู่วัดก็มาตามใจอีก ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเอาตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำมาเพื่อตัดภาระกังวลมันย่งคนเตรียมนั่นไม่พ่อมหมูพ่อมคณนะไม่พ่อมพ,ะพระพ่อมชีไปทําอะไรแก่ตนเองแะพวกตนเองอีกไปแล้วไปทางไม่ดีอีกแล้วนั่นอดแช่ชั่วระยะหนึ่งวัน แค่นี่โอ๊ยอดเป็นเดือน่็ยังมี <c oughs> มีพะพลังไปอยู่ผาน้ำย่อยอดตลอดพรรนันศาลน้ำก็ไม่ดื่มซะด้วยน้ำปัณะ,ะก็ไม่ดื่มน้ำธรรมดาก็ไม่ดื่มเห็นไหมล่ะดื่มเหมือนกบมันแหละกบเินอะไรอยู่ในรูอยูไใ,ในเบ้าคน เอืงอ้างน่ะมากินข้างเดียวนั่น,นกบจำศีลีนพระจำศีลอะไรที่นี <c oughs> ่ก็ยังสวสดปฏิโมกได้นะเอาตลอดพรรษาปีนั่นอยู่ผาน้ำย,ย่อยนนนี่เราแช่วันเดียวไม่ใช่ว่าทุกวันทุกวันอยู่ด้วยดัดมันบ้างสิไม่ดัดนก็ไม่ได้หรอกกิเลส อุบายของพระเจ้าราเพชรคือปัญญาถ้ามีสมาธิมีปัญญาจะฆ่ากิเลสนั่นแหละมันไม่บาปหรอกนั่นแหละว,วิธีฆ่ากิเลสอ้้เพื่อนอยู่ได้พระเจ้าประสงค์อยู่ได้เราก็อยู่ได้นั่นวิธีแก้่ตามใจตัวตามใจตัวไปบางก็ดเคยกินไม่มีอะไรดัดแปลงจ,จิตใจยโอ้แย่ <c oughs> ตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจพวกพระพิธีกรพระพี่เลี้ยงญาติโยมตามมาหรือเปล่า,เ,าเวลาออกไปปรึกษาหารือกันแล้วก็อย่านานเกินไปให้เน้นพาไปปฏิบัติจัดกลุ่มจัดกลุ่มละสิบคนสิบคน,บคนจัดหัวหน้าไปพาเดินพานั่งโน่นตามป่าเดินบ้างนั่งบ้างถ้าไม่มีโทรศัพท์เครื่องเล่นมันก็ตั้งใจทำเท่านั้นแหละถ้ามีเครื่องเล่น,นก็ไปแล้ว มันห้ามไม่อยูหรอกนะแต่ห้ามไม่ให้ทานอาหารมันก็ยังยากอยู่นี่เพราะฉะนั้นให้เข้าใจคำว่ามาปฏิบัติขัดขวางกิเลสมาขวางกิเลสทางกิเลสเดินไปทางที่มักง่ายสะดวกลืมกายมักง่ายลืมตัวมักง่ายลืมใจนั่นเห็นไหมรู้จักไหมในตัวของเราไม่กายกับใจ มีแต่งแต่กายให้อาหารแต่กายเข้าน้ำพุชนอาหารเต็มหมของร่างกายของใจแค่กรรมเดียวก็ไม่มีน่นดูสิวันนี้ได้ดูลมกี่ข้างแล้วนับแ,แต่ตื่นขึ้นมาดูอะไรบ้างนั่นพาารูบาอาจาจึงสอนปัจจัตังรู้จำเพราะตน ผู้ดูบุญก็เห็นบุญเองผู้ไม่ดูก็ไม่รู้ไม่เห็นง่ายไหมนั่นเวลานาดบุญกุศลของตนได้ชมบุกลานได้จิพี่น้องได้เสียสละมาสวดมนต์ไหว้พระบาททำบุญรับศีนก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแ้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุที่เจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พ้อมสิ่งสังจิตั้งลายในสากลโลกนี้ก็ต้องมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาเอาเป็นได้ชมบุกลาน ยงมีแต่วความสุขความเจริญสุขกายสุขใ,ใจปัตนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสําเร็จจงสังเบ็จสมดังความปัตนาจงทุกสิ่งทุกประการเธอ